ครับผม ครับผม ครับ เอารายงานการประชุมผมสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้เดี๋ยวนี้แหละครับ เดี๋ยวนั่งบินไปเลยครับ ครับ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 ผม วาระการประชุมมาแล้วครับ เชิญประชุมได้เลยครับ
ผลสรุปยอดขายปีนี้บริษัทเราเกิดความภาวะความเสียว เฮ้ยไม่ใช่ความเสี่ยงต่อการลงทุนเราควรสร้างปฏิสนธิ เฮ้ยไม่ใช่ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มใหม่เป็นการเพิ่มฐานลูกค้า ขอแนะนำคุณชนีโกมุตได้ขอโทษครับคุณชนีนาฏ ที่มีความสนใจเข้ามาเป็นหุ้นส่วนบริษัทในการซื้อจำนวนหุ้นหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ๋อจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทครับซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างมาก คุณทำนี้ได้ไง ลูกค้าสำคัญมากนะ ผมไม่ทนกับคุณอีกแล้วผมไล่คุณออก
ทำผิดนิดเดียวก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะไรหัวใจ อยากบอกให้รู้ว่าฉันตั้งใจแค่ไหน ปินเลอแค่เนี้ยต้องมาอะไรกันไม่ลงอ่ะ เธอรู้อย่างนี้ก็จะไม่ซื้อมันหรอกแทงเถื่อนของปลอมถ้าใครมาขอฉันยกให้ฟรีหมดเลยแต่บอกไว้เลยเตรียมเงินค่าซ่อมไว้นะ เครื่องปินฝืดและยังปินมึกเลอะเทอะห่วยห่วยห่วยฉันขอลา แต่ตอนนี้อยากให้ฟังเสียงใจบอกว่า ใครกำลังเจออยู่ปัญหาแท้งเถื่อนกวนใจมาประท้วงขับไล่แท้งเถื่อนออกไปอย่าได้คิดซื้อมา ยอมหาซื้อเครื่องไหมวันนี้แนะนำเลยว่า หากใครมีคำแนะนำเรื่องเครื่องพิมพ์บอกมาเลยมามามา
มาฟังทางนี้ ฉันมีของดีมาแนะนำเธอดีไหม Epson แทงแท้ปัญหาเรื่องหมึกหมดไป ประหยัดมากมายคมชัดคุณนะภาพดี เครื่องปริ้นเถื่อนมีปัญหาตั้งมากมายมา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 หาเรา แต่ตอนนี้อยากให้ฟัง Epson บอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่วงการเครื่องพิมพ์ รุ่นใหม่ ซื้อแท้เก็บไว้คมชัดพิมพ์ไว้ประหยัดเงินนักหนา สามร้อยหลายรุ่นใช้กัน ทั่วลา ฝากไว้ในอ้อมใจของเธอหน่อย EPSON แท้งแท้มามาดู
ติดแทงทั่วไปปัญหาไม่รู้จบ ใช้ EPSON L Series จบทุกปัญหา EPSON แท้งแท้งานดีไม่มีพลาด